เสียมเขามาไกลเขาอะไรเลย
<laughs>
ทำเลดีคักเหรอ
เขาลอยศพแมง ของเขาแล้วเรียนหาเขาแล้วเขาเรียนเขาไปก่อน
ตรงใด อ่า
ของเขายุ่งถึงไอ้เสี่ยมถือสุนัขยิงไอ้ไปยิงเขาขึ้นเขาเลยได้เห็นตัว
อ๋อ อ๋อ
บ่เห็นนะพยายามเช็คอยู่
โอเคครับ เป็นในห้องต้องหาปืนก่อนอันดับแรก โอ้ยขวาก่อนละ มีป่ะท่านไหวป่ะมีไหมแซม
Marked a location.
เอ้า
ทางไหน มากเลยวะ อ๋อทางท่าเรือ โอ้ยถอดออกก่อนอะ
ลง
ยิงมาเปลี่ยนวะสโคป 6 AK AK สโคป6ยิงมาเปลี่ยนบอกเลย
ลงหอดท่าเรือวะ
เออได้สโคปหกเซย
ผมซีสองอันครับ
เสียงจอดบ่ค่อยได้ยินเลยวะแบบ
โอ้โหเอาหมอนปิดไว้ครับอย่าได้เสียงพัดลม
เขาได้ยินเสียงจอดชัดบ่
ได้ยินนิดนึงครับ แต่ก็พอได้อยู่ น่าจะบอทละมั้ง แต่ว่าอย่าไปเชื่อใจบอทหลาย มันนำห้อง บ่เชื่อว่ามีบอทดอกตอนนี้ บอทโดดลงน้ำคือเก่าบ่คือหนวด
มีแม็กดำแบ่งเด้อ
ขอครับขอ
โอเค
มีสโคปสามครับ
เดี๋ยวไปฝาก
คอมเพลน AR ให้ด้วยครับ
คอมเพน
ครับผม
คอมเพนไอเอาด้วยเนาะ
สโคปซีแบงครับสโคปซีแบงได้ครับ
ได้
โอ้ยได้แล้วเก็บเสียง
โอเคครับ
เก็บเสียง AR มีไผใช้บ่ครับ
อืม
เอาครับเพราะว่าบ่มีไปตัวนี้มันเรียนอยู่มันเรียนอยู่เรือมันเรียนอยู่เรือ
โอเค
Watch out!
คนดีๆบ่
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
บอทบอทบอท
โอ้
บอทบอทมันเรียนกลับไปกลับมาอยู่เรืออยู่
อืม
อ่า
ตกใจเบิดที่แรกนึกว่าคนเหรอเด้แต่มันเรียนกลับไปกลับมา
ต่อมาเออกในนี่เด้อ
Marked a location.
ได้ครับได้ วางไปเลยครับไปเอา
ข้อสาม
ขาดผู้ได้ขาดยัง ไงครับ
I got supplies.
ไปเอาหมองไอ้แซมก่อนดอกได้สองอย่างปุกกล้วยอีก สโคป3สโคป4 เหลือครับ
เก็บเสียง เก็บเสียงสไนก็อยู่นี่เด้อ
I got supplies.
เอา 3เหลือบ่
โอ้
I got supplies.
ของดีงาม
ฟูใช่ไหม
สไนก็อยู่นี่
ไปเชียงสไนดิโอ้ยเอา M24 แล้วครับน้องท่าน
M2
ว้าว
โอ้มีแต่ของ
รอจุง
แม็กดำก็เต็มอยู่
แม็กดำไอ้แซมทีมนั้นบ่
สองหมอง เหนียว
I got supplies.
สอง สองอัน มีด้ามจับบ่
นับจับแดงอยู่ยางลงไปไอ้แซมอยู่ท่าเรือนั่นแหละยางลงไปเห็นเลยครับ น้ำผมก็มีอันหนึงขันเดียวว่างน้ำผมก็ได้ แดงน้ำผมเรือหนึ่ง
เชียร์นะ thank you
อาจจะแม็กซ์ในตัวบาท
สลัมมีคนบ่
ตัวใครยังนวด น้องสกบซีกัน
ได้แล้วครับ
แต่ไปสกบสามสกบซีบ่นี่
บ่ครับมี
กวางอยู่ตรงกันเบิดเนี่ยอยู่นี่
นั่นแล้ว
I got supplies.
นี่เจ้าอยู่ใส่เลยนี่ เดี๋ยวค่อยเอาไปให้สามกับสี่บ่ มีไปเลยนี่ โอเคหันไลน์ที่ติมบอก
ความเพียรนี่ก็มี
I got supplies.
บอครับบอ ใส่เก็บเสียงครับแบบเก็บนี่
โอเค
อาโชว์เก็บเสียง ขาดได้ไทยสไนโอไทยเอ็มโฟกับแม็กสไน จะเอาไว้ก่อนหาได้ยิ่งวะ เปลี่ยนใจอีกแล้ว ดูเขียวมีอะไรอยู่โอเคไหม
ลูกเขียวก็หลายอยู่เด้อแถวนี้ก็มีผู้ใดยัง
I got
กระเป๋าสามครับ
บ่ได้
supplies.
กระเป๋าสาม
สกา
I got supplies.
กระเป๋าสาม กระเป๋าสามเหลือ
สาม
ว่างไว้เห็นดิ
สวยงาม อยู่นี่ก็มีเด้อ กระเป๋าสาม
I got supplies.
โคตรหลายกระเป๋าอะ
หลายเติบ นี่ก็มี
I got supplies.
โอ้
โอ้
ทนายแท้
ผูกอังเดียของขึ้นหลายตายมันเถอะ
เป็นฟูแปลกๆเนาะ
โคตรฟูเลยเบย มันฟูแปลกๆอีหลีหนวด
โอ้แบบแปลกแม่นบ่
หมวกสามหมวกสามเก็บก่อนฟับเยี่ยม
I got
ปากกา
โอ้
supplies.
สามเบิดตัวเลยนี่ของโคตรฟูบอกเลย ขาดแต่แม็กซ์ไนกับไทยพวกมามาทันครบเลย
ไปแล่นออกหน้าหมู่ของฟูแล้วบัดนี้
บ่กล้าเรียนยันมูตายยันมูไปตาย ขาดแต่สโมกไอ้มีบ่มีสโมก
บ่
มีเน็ตสี่หน่วย โทโมฮอกก็บ่มี
สโมกเพิ่งได้หน่วยแรกคือกัน
ขาดเด้อโทโมฮอก โทโมฮอกได้แล้ว
มาอีกแล้ว
I got supplies.
Airdrop ตัวน่ะ
อยู่ใส่หนวด
Marked a location.
ผู้ ใดหิวไปเอาเลยนะครับเดี๋ยวผม cover ให้ เพราะว่าผมของเต็มแล้ว ผมไม่ต้องการยกเว้นเอดับ
นวดเอาบ่
กำลังจะไปลอยยิงเขาครับ
ร้อยยิ่งเขาหรือเขาขี่แคมหมอเจ้าของอะไรอีพ่อเอาดีๆ
จังว่าแล้ว เราต้องวัดกันเด้
ระวังหอคอยเด้อขึ้นไปจอบดีดีเด้อซุม บ่เป็นตรา
นี่ครับผมว่าจะไปขึ้นนี่แหละ
ตุ้มบ่เป็นสัตว์บ่
<laughs>
บ่เห็นครับบ่เห็นหอคอยบ่มีคน หอคอยบ่มีคนครับผมเบิ่งและ
โอเค
แต่ว่าตั้งแต่หอคอยบ่รู้เลย
ใต้บ่ค่อยบ่มีครับ
สวย
มีเสียงแล้ว
นี่ตัวบอส
เจ็บหนัก
เอาดาเมจเลยพอได้มี
เฮ้ย
ก็มีส่วนร่วม ต่อไปแล้วซุมบ่เป็นซาด
โอ้ยใส่ด้วยนี่ ตรงไหน ไหนวงบ่
ซุมบ่เป็นซาดขึ้นหอคอยแล้วซุมบ่เป็นซาด
ไหน อยู่ใส่ละยิงทางไหนหนวด ผมลงแอลแล้วเพื่อน
สวย เก็บคิงเลยสู
บอทซื่อๆครับ
ผมมีสโมกเว้ย
ศพปาดศพไปไรแล้ว
เอ้า หัวหน้าว่าบ่เอาคือฮอดค้อนเขาล่ะ
กอซ่ากอซ่าโอ้ใส่กอซ่าดอก มีเก็บเสียงพร้อมเว้ย
เฮ้ยมีคนยิงมาเว้ย
M4 เต็มครับอยู่ไหนมาเอาเด้อ
ต้นไม้นี่ครับตัวหนึ่ง
Marked a location.
M4 เต็ม M4 เต็มอยู่ใส่หนวด โอ้บ่อยู่แล้วล่ะไปกัน อยู่หน้าผมอยู่หน้าผม
ยิงมาจากพุ่น
On my way.
มาซอยนี่หน้าผมสองตัว
หน้าเตาสาม
ใส่วะ
กำลังไปเตา บักซ้ายยิงง่ายเตา
บอกหนึ่ง
เตาไอ้ข้ามมาอยู่
ตายหนึ่ง
สวยครับ
รู้จุดมันบ่เตา
ตายแล้วตายแล้ว
ตายเบิดเลยบ่
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านฝั่งนี้ตัวหนึ่ง
Watch out!
เตา
อันนี้ไป
ไอ้ล็อกให้ได้อยู่
ว่าได้ว่าไส้บ่
ตายตัวเดียวตายตัวเดียว
ไส้อยู่หม้องเก่าบ่อ้ายเห็นอยู่บ่ครับ
อาจจะบอทนะตัวนี้แล่นโยกไปโยกมาต่อ
สวย
ลูกปืนผมมีเบิร์ดลูกเท่านะ
เบิดไปต่อ
บอครับ
ตัวเมื่อกี้น่าจะบอทต่อ
ตัวเมื่ อกี้บัตบอสเพราะว่าผมยิงหมูมันแตกโดนัทหาสองหาหาสี่ยัง
เฮ้ย
บักฟังตรงขาแม่งยังบ่เซายิงอีกอยู่
แม่นอยู่ยิงผมอยู่นี่
ไอ้ยังบ่เห็นมันเลย
Marked a location.
อืม
โอ้ยได้ไปเก็บอันนั้นคือเก่าอยู่ เก็บโฟคือเก่า
ได้ยินเสียง
โอ้ยลูก
Marked a location.
ปืนออกมาจากหม้องนี้ มีบ่ต่อ
ขนาดไหนที่มีอยู่ไอ้
ตรง มาร์กว่าหั่น
Marked a location.
เจ็บครับ
โอเค มันอยู่หม้องจั่งใดล่ะ
ตัวไหนครับ ตัวที่มาร์กอยู่หลังหิน
นี่ล่ะตัวที่ ครับหลังหินเนาะ
ครับผม
หินนี่มันบ่เนาะ
Marked a location.
แม่นอ้ายหินนี่ล่ะ
Marked a location.
มองหน้าผม
สวยน็อก
มองได้เนาะครับ
มองหินแล้วครับ
นี่
On my way.
โอเคโอเค
โอเค
มีหมู่ไปชุบบ่ล่ะบ่เห็นเด้อ
บ่กล้ามาชุบดอก
โตหน้าเตาตายแล้วบ่ครับ
ตัวหน้าผมตายตัวเดียว
อาจจะมีอีกเรื่องหน้าเตาน่ะระวัง
ยัน
น่า
Marked a location.
อยู่ในเมืองไหมยันอยู่ในบ้านนั่น
แม่นแม่น แม่นแม่นได้ยินเสียงปืนอยู่ น่าจะปล่อยตายแล้วล่ะตัวนี้อ้ายว่า
แล่นมาใส่จัดไว้
แม่นบ่ครับ
เขาอยู่ขอบวงนะ
นั่นโอ้นั่นเด้นั่นเด้ใต้เนินยิงผมอยู่ โอ้ เอาจนได้วะ ใจมันได้อีหลี
อยู่หินอยู่หิน
แม่นครับ
ยิงได้ต่อ
มันแล่นออกนอกวงตัวน่ะ
เป็น
มันแล่นออกนอก วง
Marked a location.
เนินเนินเนินแม่นครับ อ้อมซ้ายอยู่ตอนนี้
Marked a location.
นี่อยู่นี่
อ้อมออกนอกวงอ้าย
อ้อมไปทางซ้ายบ่
แม่นครับ สิไปชุบหมู่เหรอมั้ง คือมันอยู่
โอ้ยขันชุบปล่อยมันเลย
ปาดโธ่
กลับแล้วมั้งแล่น
ใจคอมันไปชุบหมู่เสยอ้ายเฮ็ดมันเกินแล้วเว้ย
แล่นกลับมาแล้วนะ
ขันมันชุบข่อยกัน
แต่ว่าก็ชุบผมก่อน
ดึงกันเลยดึงกันเลยเดี๋ยวค้ำให้
ซอยข้อยแหน่
บ่เห็นนะ
โอ้ย หน้ามืด อ้ายชุบผมแหน่ครับ
หมอนั่นตายไปวะนวด
ตายแล้วครับ
บ่
ขึ้นคิวแล้วครับ
ตายแล้วเนาะโอเค
อ้ายชุบผมแหน่
บักนั่นแหมมันอ้อมไปพุ่นเด้เนาะทรง
น่าจะวิ่งกลับมาแล้วนะ
Marked a location.
เดี๋ยวดึงเองเดี๋ยวดึงเองนะ
มา เอายังมีคนดึงติ
ครับ
จังว่านี่แหละผมอยู่บักไก่
โอ้จอดโทษทีโทษที
ไอ้แซมแล่นเขาวงไอ้แซมเขาแล่นเขาวงเลย11วิหนวดมียาวะ
มียาก้อน
เอาคอมพิวเตอร์ไปก่อนเพื่อน
โทษทีจอด
เอาคอมพิวเตอร์ไปเอาคอมพิวเตอร์ไปเติมไปเลย
เมื่อกี้ข้าจะโฟกัสซุมนั้นอยู่
หนวดเติมน้ำแล้วหนวดอย่าปั๊มยาหนวดยามาก่อนหนวด
น้ำบ่มีน้ำบ่มี น้ำบ่มี
มันสิน็อกมันสิน็อก แล่นมาก่อนแล่นมาก่อน
พลาด
โอ้ยบ่ทัน
โอ้เฮาไปบ่ทันได้เพื่อนครับเองสิ
โอ้พลาดพลาดพลาด
ไปเลยไปเลย กระสุนเทาบ่โอ้บ่ทันอีกแล้วเนาะ
บ่
เห็นละ
นึกว่าพากันดึงแล้ว
จังว่าเลย
ผมอยู่บักไก่นะความหมาย
โอ้โทษโทษโทษ
บ่เป็นหยังครับ
ตายมีแล้วต่อบักนั่นล่ะ
ไปยิงมาเด้อ
น่าสิบักนั่นแหละอ้
บ่ผมดึงบ่ทัน
อ้ายสิรอดบ่วะ
น็อกบ่ทันตาย
อมลงใต้เนินลงไป
โอ้
แต่บ่เขาว่าทันบ่ หนวดบ่บอกไปล่ะเฮาอยู่ไกลเมื่อกี้
พลาดพลาดพลาด โอ้ยยัง
ระวังโตไกลนำหลาว่างั้น
เอาไหม
หลังเข้า บนเนินบ่
ยุ่งเลยวะ เตาล็อกมันให้ไอ้ในไอ้เขาวง
ผมบ่เห็นมันทำไมไอ้
ขวาเด้ สวยครับ
ตาย
ตายหรือบ่
ตายเลยต่อมันเหลือตัวเดียวนั่นแหละ
ตา แมนโตนาติโตวิ่งอ้อมออกอยู่คุม
โอ้พลาดพลาด เดียวนิดเดียว
ไอ้แซมแซมน้องไอ้แซมอยู่บ้านหลังนี้
Watch out!
มีบ่
ฉันได้ยินเสียงว่าผิดอยู่บ้านหลังนั้นล่ะ
เนียนบ่
อยู่ใกล้นี่แหละ
เอาวงไปหาไอ้แซมอยู่
สวยเขาเลยนั่น เตาเตานี่
โอ้
Watch out!
โอ้ยมันใส่สูทสีขาว
โอ้ได้วะเอามาดึงก่อนช่วยกดดึงก่อน
เตาคือบ่สโมกวะ
สมกมาได้
ระเบิด
โอ้มันดึก ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห
โอ้บ่าย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมาแล้วขวาขวา
สวย หลังเข้า สวย โอ้โห
โอ้โห
แม่งลุ่มบ่วะ
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ตีหนึ่ง
ตัวสุดท้ายแล้วนอกไปแล้วสอง
เออ
เหลือตัวเดียว
เสียดายเสียดาย
แม่งเอ้ยเหลือตัวสุดท้ายบ่ทัน
แสดงว่าเขาดักไว้เบิดละติแล้วนะ